เอกบอกว่าไม่สัญญาว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ หนูจะทำทุกๆวันให้มันดี และจะทำให้มันดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ครับสู้ๆครับ ไม่ใช่ ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมผมชอบเพลงนี้มาก ผมว่าเพลงนี้มีความหมาย โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย ให้กับแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับนางเอกด้วย แล้วก็มอบให้กับบ้านแสงทองทุกๆคนเลยครับผม ผมมายืนตรงนี้เป็นคนนอก แต่วันนี้มันไม่ใช่คนนอกเลยครับ ผมเป็นคนข้างในครับ ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบ เปิดใจได้เลยว่าชอบ ตั้งแต่วันแรกพบกัน เคยอยู่คนเดียว ขับคิด